ครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วิชาคณิตศาสตร์ ในแผ่นเอกสารที่สอง จะเป็นเรื่องของกำไรขาดทุน ซึ่งจะเป็นโจทย์เกี่ยวกับร้อยละ วิธีการทำให้ขยายความ โจทย์มาให้ได้สามสิ่งที่เกี่ยวข้อง และให้สิ่งโจทย์ถามไปเป็นตัวเศษ ตัวผูกพันเป็นตัวส่วนและคูณเงื่อนไขก็จะได้คำตอบมาดูตัวอย่างเลยนะครับโจทย์ข้อที่หนึ่งออนอุสาซื้อนาฬิกามา หนึ่งพันแปดร้อย บาทขายต่อให้เพื่อนได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ โอสาขายนาฬิกาไปราคาเท่าไหร่คำว่ากำไรคือการขายแล้วได้มากกว่าเงินลงทุน ให้เอาคำว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นกำไรมาขยายความจะได้เป็น เงินทุนหนึ่งร้อยบาท ขายได้กำไรห้าบาท ขายไปในราคาหนึ่งร้อยห้าบาท ก็แสดงว่าอนุสาขายนาฬิกาไป หนึ่งร้อยห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยคูณด้วย หนึ่งพันแปดร้อย ตามทุนที่อริสาออนอุสาลงทุนไปตัดทอนแล้วจะเป็นหนึ่งร้อยห้าคูณสิบแปดคำตอบเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หลักการทำคือสิ่งโจทย์ถามให้เป็นตัวเศษเสมอตัวผูกพันตัวเศษจะเป็นตัวส่วนและคูณเงื่อนไขของโจทย์ โดยกำไรต้องมากกว่าเงินลงทุน ให้นักเรียนศึกษาตัวอย่างในข้อนี้และทำโจทย์ข้อเหลือให้หมดทุกข้อนะครับสวัสดีครับ